มา คืนที่ 4 โทษทีที่หายไปนานนะครับ พอดีไปหยุดวันสงกรานต์มา 3 วันนะฮะแต่วันนี้เรามาต่อกันเลย กับวันที่ 4 มาคือลืมวิธีเล่นไปแล้วเนี่ย หายไปนานเกินนะครับ เดี๋ยวก่อน ผมต้อง โอเค เฮ้ย โอ้โห มาเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยว มิวคอไม่คุยนะครับ ไม่คุย เดี๋ยวก่อน มันมาเลยครับ มันมาอย่างรวดเร็วนะฮะ มันมาอย่างรวดเร็ว เฮ้ย เดี๋ยวมันเริ่มมาแล้วเหรอ อย่าเพิ่งนะ ขอเตรียมใจก่อน เดี๋ยว โอ้โห มาหมดเลยหมาป่า2ตัว ชิบไปไรกาอย่าพึ่งขอหมุนก่อนขอเดี๋ยวไฟดับด้วย เดี๋ยวก่อนอุ้ย555มาด้วยเดี๋ยว ใจเย็น ขอหมุนก่อน อย่าพึ่งนะ ไฟดับอีกแล้วโหนี่เที่ยงคืนมันมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยว ไวครับ โอเค ฮัลโหลแล้วฮัลโหลอะไรในท่อในโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหเปิดมานี่ active สุดๆ active สุดๆ active ขนาดนี้ active ขนาดนี้ ไม่กรีดไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย part นี้เนี่ยนะตี 1แล้ว เดี๋ยวก่อน หมุน เฮ้ย โอเค เมื่อกี้นี้เสียงไอตัวขาวใช่ไหม ที่มันเหมือนเสียงวิทยุนะครับ ถ้าผมรีบ โอ้โห โอเคปีนกลับไปแล้วเดี๋ยว อย่าพึ่ง เฮ้ยตัวอะไรมาอย่าพึ่งนะ นี่ เป็นไงล่ะฮะ รวดเร็วทันใจบอกเลย อย่าพึ่ง อุ๊ยไฟดับ แล้วโอ้โหฟ็อกซี่ เดี๋ยว ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนขอหมุนก่อนขอหมุน ชิบหายแล้ว หมุน ฮึบ โอเคได้อยู่โอเคได้อยู่อุ้ยเมื่อกี้นี้เอาหน้าออกห่างจอเลยครับ เดี๋ยว เสียงใครมาครับเนี่ยเสียงใครมา อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งขอหมุนก่อน โอเคให้ไหน เดี๋ยวก่อน ใจเย็นนะ ขอคุยค่อยๆคุยกันโอเค จะไม่มีใครแดกใครทั้งนั้นในวันนี้นะครับ โอ้โหไฟดับอีกแล้ว นี่เพิ่งตี 2นี่กูใช้แบตไป2ก้อนเลยฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่อย่าเพิ่งนะ โอเคหมุนก่อน เสียงท่อ เสียงท่อ ฮัลโหล ฮัลโหลไหนฮัลโหลไหน ฮัลโหลไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเสียงท่อมันกุกกักกุกกักเนี่ยอะไรอยู่ในท่อ เฮ้ยชิบหาย โอเคโอเคเสียงหายไปละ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  โอเคโอเคหมุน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 เฮ้ย อย่านะ อย่านะอย่านะขอร้อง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 ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่เดี๋ยวก่อนฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนขึ้นหมุนขึ้น โอ้เมื่อกี้นี้บอนนี่แม่งโผล่มาพี่ตายกูเดี๋ยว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 ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกๆคน ใจเย็นนะครับไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันนะฮะ ได้ทุกคนครับได้ทุกคน จบวันนี้ไปได้ทุกคนนะฮะไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องเถียงกันเลยนะครับผม เว้ย แม่ง โอเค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 ใจเย็นนะครับทุกคนทุกคนครับได้เหมือนกันหมดนะฮะได้เหมือนกันหมดครับผมได้เท่ากันนะครับผมค่อยๆต่อแถวกันมานะฮะมากันทีละคนนะครับทุกๆคนช่วยต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบนะฮะอุ้ยโวยผีพี่หมีมาพี่หมีพี่หมีเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวให้อะไรให้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บ ไม่มี ตีสี่แล้วตีสี่แล้วตีสี่แล้วโอ้ยแบตเตอรี่จะหมดอ่ะ แบตเตอรี่จะหมดนะ โอ้อย่านะโอ้ เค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  ผมขอยื้อเวลา ผมขอยื้อเวลาจะมาบายโว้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  ตกใจหมด โอเคยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมุนก่อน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 หมุนหมุนหมุน อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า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 เชียวอย่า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 อย่า มากันขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าจะมากันขนาดนี้แล้วก็ ฆ่ากันเลยดีกว่าไหมเหรอ มากันหนักหนาสาหัสกันชิบเป่งเลยวันที่4เนี่ย เป็นอะไรเออกรรมการ เอาอะไร อย่าเพิ่งนะ โอเคไม่มีใครมานะครับ ตีสี่แล้วโอ้โหแบตเหลือก้อนเดียว แบตเหลือก้อนเดียวผมไม่อยากใช้แบตเยอะเลยอะ เสียงอะไร เสียงอะไรอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ผมไม่อยากใช้แบตเยอะไม่อยากใช้แบตเยอะ เดี๋ยวก่อน โอ้โหฟ็อกซี่เดี๋ยว ไอ้ฟ็อกซี่นี่ต้องใช้ไฟฉายจ่อครับผมสังเกตมาแล้วนะฮะ อย่าเพิ่งขอคืนเดียวขอแค่ครั้งเดียวครั้งเดียวผ่าน take เดียวผ่านอะแบบ take เดียวผ่านน่ะ ไม่ได้เหรอขอ take เดียวผ่านไม่ได้เหรอ อะ take เดียวเนี่ย ขอแบบ เย่อะเย่อะ take เดียวผ่านอะไม่ได้เหรอ หมุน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 เดี๋ยวใครมาใครมาไม่มีหมุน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 อย่าพึ่งมามันตี 5แล้วมันตี 5แล้วนะเนี่ยตี 5แล้วขอผ่านเถอะขอแบบ take เดียวผ่านวันนี้ต้องไปอัดคลิปกับอันเซปเพราะงั้นขอ take เดียวผ่าน ขอแบบ ตึงโป๊ะ take เดียว take เดียวกดจมูกพี่หมีเพื่อเป็นกำลังใจ <laughs> เพื่อเป็นขวัญกำลังใจกดไปเร็วๆ yes ทำไมมันง่ายแสนง่ายขนาดนี้นะ โอ้ยโอ้โหกูมาที่ดิสนีย์แลนด์อีกแล้วโว้ยอะไรครับหน้า โอ้โหมันยืนจ้องหน้าจ้องตาตาไม่กระพริบกันเลยทีเดียวอย่ามองผมอย่างนั้น อย่ามองผมอย่างนั้น บอนนี่ช่วยด้วยดิบอนนี่มีคนมาทำดูฉันบอนนี่ บอนนี่ อย่ามองหน้าผม อย่านะ บอนนี่ช่วยด้วย บอนนี่ อย่า jump scare It's me อีกแล้วครับผม เฮ้ย take เดียวผ่านว่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม